สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ Happy New Year ถึงวันนี้จะเป็นวันที่ 2 เนาะ <laughs> วันที่ 1พอดีพี่ไม่อยู่ไงก็เลยไม่ว่างนะครับ ก็มาเปิดตัวในวันที่ 2 เลยแล้วกันนะฮะ ปีนี้ก็ขอให้สมหวังในทุกๆอย่างนะครับผมมีสุขมีใช้มีกินมีอยู่ตลอดปี เป็นไงคำคม <laughs> อ่ะสำหรับในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ map Go Fishing นะครับเทศกาล New Year Fishing ก็จะมีเกาะใหม่จะบอกว่าเกาะใหม่ก็ไม่ได้ด้วยมันเป็นพื้นที่ที่สำหรับตกปลาตัวใหม่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกกันเลยนะครับตอนที่พี่อัดคลิปเนี่ยมันคือวันที่ 1 แต่ว่าคลิปน่าจะโพสต์วันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Daily Reward นะครับมีการปรับใหม่ด้วย รู้สึกจะแก้บั๊กสำหรับคนที่ไม่ได้ของนะอ่ะส่วนอัปเดตหลักๆของวันนี้นะครับมันเป็นอัปเดตแค่ชั่วคราวเนาะจริง ๆ วันนี้นะครับที่เราคุยไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะไปเกาะคริสต์มาสกันเพราะคิดว่าจะถูกเอาออกแต่สุดท้ายยังไม่ได้เอาออกนะครับแต่ว่าเกาะที่มันจะเอาออกคือไอเทศกาล New Year นี่แหละเพราะว่า New Year เหมือนจะมีให้ตกแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เห็นกลางจอมันขึ้นไง New Year Fishing Ending 12 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ประเด็นคือปลาเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ มันเดี๋ยวเราลองกลับไปเกาะแรกดีกว่า อย่างเทศกาลคริสต์มาสมันก็อยู่ใกล้เกาะแรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมเนี่ยก็น่าจะอยู่ใกล้เกาะแรกนะครับ เอ้ย นี่ไง เรือเรนเดียร์ที่มันแจกนะครับ แต่เราจะไม่ใช้เพราะว่ามันมืดอ่ะ มันมืด มันมองไม่ค่อยเห็นเรือ เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปอื่นแล้วกัน แล้วทำไมอัปเดตเทศกาลปีใหม่ทั้งที แม่งต้องเป็นท้องฟ้าสีดำก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันยาวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้น มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลาย ๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่าง ๆ ด้วยนะ บอกเลยว่าถูกมาก ๆ เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วย แม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน อยากเติมนิดเดียวก็เติมที่ 35 บาทก็ได้ สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะ เงี้ย เอ้ย นี่ไง รู้สึกเมื่อกี้เห็นเหมือนมีสีพุนั่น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 ทุกคนเห็นปะคิดว่าต้องตกบริเวณนั้นเว้ย มันเป็นพื้นที่ที่มีพลุอ่ะ นี่ไง New Year Event นะครับ ก็มีปลาทั้งหมด 7 ตัว ไหนดูข้อมูลซิว่าหนักสุดเท่าไหร่ กด Index ขึ้นมา อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่าง ข้างล่างไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ข้างบนสุดนะครับ มีทั้งหมด 7 ตัว หนักสุดเป็น1ใน 60 ล้าน อะไรวะเนี่ย1ใน 60 ล้านเลยนะ มันหนักกว่าไอ้แจนนูกอีก มันอาจจะตกยากกว่าหรือเปล่า เอาไงดี ลองก่อนละกัน เรามี luck gift นะครับ195 อันก็เดี๋ยวขอลองตกสักนิดนึงดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปกติเวลาไปตกกอใหม่เว้ยเขาบอกว่าตกครั้งแรกมักจะดวงดีเสมอนะฮะ มาดู เอ้ยแต่เอ้ยตกยากนะเมื่อกี้นะตกยากนะ ถือว่าขึ้นยากอาจจะเป็นตัวดีหรือเปล่า เอ๊ะ นี่มันไอ้ White Eater ปะไอ้ตัว White Eater จากเกาะ Ancient Ocean ปะเอาว่ะมันเปลี่ยนชื่อเป็น Disco Long Eater นะครับ มันคือตัวเดียวกับ White Eater เลยเว้ยแค่ว่า มีหมวกปะเป็นหมวกดิสโก้แต่ตัวเล็กอะตัวเล็กมากเลยตัวแบบไซส์จิบิจิบินะฮะก็น่ารักดีน่ารักดีน่ารักยังไงวะเอ๊จะรอดไหมนะ แต่เบ็ดที่เราใช้มันดูตกช้าเนาะเห็นจังหวะที่ขึ้นปะ speed มันน้อยนะฮะก็อย่างนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาตกสักแป๊บนึงแล้วกันถ้าไม่โอเคเดี๋ยวกลับไปซื้อเบ็ด Black Hole แล้วกันเนาะเพราะตอนนี้ก็มีเงินอยู่400กว่าล้านด้วยเอ้ยเอาวะมีแสงขึ้นมีแสงขึ้นมีแสงขึ้นแปลว่า ดิสโก้อะดิสโก้ Long Eater ทำไมมันได้ง่ายจังเพิ่งตกมาไม่กี่ตัวได้มา2อันแล้วอะด้วยความที่พี่แกเป็น1ใน3,500,000แบบ rate มันง่ายปะแต่แบบมันก็ไม่น่าจะตกได้รัวขนาดนั้นหรือเปล่านี่เราเพิ่งมาตกเนี่ยได้เยอะมากเลยเอ้ยมารัวๆเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้วงใหญ่เนี่ยอย่าบอกนะตัวหายากสุดปะอะ ไม่ใช่ละ ตัวหายากสุดเหรอไม่น่าใช่นะมันคือตัวอะไรอะ มันอ่านว่าอะไรวะ manatee manatee เหรอมันคือแมวน้ำปะอุ๋งอุ๋งอะใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวทำไมตัวหาง่าย1ใน500มันไม่ออกวะมันบอกตัวนี้อะใช่ไหม แปลกๆเอ้ยน้องน่ารักพยูนแมวน้ำหรือตัวอะไรวะ manatee manatee มันน่าจะพยูนป่ะ ถ้าเป็น seal อ่ะมันจะเป็นแมวน้ำเนาะพยูนแหละคือพี่อะสับสนระหว่างพยูนกับแมวน้ำเว้ย คนอื่นไม่น่าจะเป็นแต่พี่แม่งมีความรู้สึกว่าแยกแยะระหว่างพยูนกับแมวน้ำไม่ออก <laughs> คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆพยูนแน่นอนนะครับตอนนี้อ่ะพี่คาใจว่า1ใน500เนี่ยมันตกเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลยเว้ย หรือเพราะว่าคันเบ็ดกับเบ็ดมันดีแบบดีเกินไปหรือเปล่าเราต้องลองไปใช้อันไหนดี ลองเอาเบ็ดออกไหมถ้าเราเอาเบ็ดออกอาจจะตกได้ก็ได้นะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ตกเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลยกลายเป็นตัวที่ตกหายากสุดปะเนี่ย ใช้เป็นฮุกธรรมดาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวลองตกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูสิ1ใน500นี่ไงได้ละ1ใน500 New Year Puffer Fish สรุปคือถ้าสมมติว่าเบ็ดกับคันเบ็ดเราดีเกินไปก็จะตกตัวที่แบบหาง่ายๆไม่ได้นะครับก็อันนี้พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเว้ย <laughs> เพิ่งเคยไงเพิ่งเคยเจอ ตอนนี้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยเราใช้เจ้าตัว Luck Gift เนี่ยเบ็ดกล่องของขวัญสีเขียวเนาะก็ตกมาได้เกือบหมดแล้วนะ รู้สึกว่าจะได้ เกือบหมดแล้วดิเหลือแค่ตัวสุดท้ายใช่ไหม เหลือแค่เจ้า Sea Dragon ตัวเดียวนะครับ1ใน60ล้านถ้า1ใน60ล้านเนี่ยมันค่อนข้างจะ ยากกว่าเจ้า Giant Nuke อีกนะ Giant Nuke มัน1ใน50ล้านปะ พี่ว่านะเราควรไปเปลี่ยนเบ็ดเว้ยไปซื้อเจ้า Black Hole จะมีโอกาสตกได้มากกว่าเพราะว่าขนาด Giant Nuke อ่ะมันยังใช้ Luck Gift พี่ตกไม่ขึ้นนะต้องใช้เจ้า Black Hole ถึงจะตกขึ้นด้วยความที่ Luck Gift มันคูณ strength น้อยนะครับ speed ก็น้อยด้วยก็ทำให้ตกยากแถมตัวนี้มันดูจะหายากกว่าหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสักเกาะหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปซื้อเบ็ดก่อนดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวพอตกไม่ได้เดี๋ยวแม่งมานั่งเสียใจอีก <laughs> ไปเกาะไหนดีเกาะ default ไหม default เกาะแรกหรือจะไป default แหละใกล้สุด งั้นงี้ นเกาะแรกขาด2ตัว แม่งอัปเดตมาให้แบบมีตัวใหม่ในเกาะแรกเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมแบบว่าเราต้องมานั่งตกใหม่ในเกาะแรกมันก็ยังไงอยู่เนาะแทนที่จะมีเกาะใหม่ไปเลย ก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาใช้เบ็ด Black Hole กันดีกว่าเนาะกลัวไงกลัวแบบว่าไอ้ตกได้ไอ้ตัวสุดท้ายแต่แบบแรงสู้ไม่ไหวอ่ะก็ขอทำการซื้อเบ็ด Black Hole ไว้สัก300อันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า300อันเราจะตกได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติอ้างอิงจากโอกาสที่จะได้1ใน60ล้านใช่ไหมมันโอกาสน้อยกว่าเจ้าแจ้นนูกที่เป็นเกาะสุดท้ายแล้วพี่ยังไม่ได้อะพี่ว่าพี่ตกไม่ได้เว้ย <laughs> แต่ก็ไม่แน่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 ช่วงนี้มันเพิ่งปลดเลเวลใหม่นะครับก็คือเราสามารถเก็บเลเวลได้ถึง 2,000 แล้ว ตอนนี้ก็อัพ luck เพิ่มมาพอตัวนะครับเอ๊ะเหมือนเห็นพี่บ่าวตกปลาอะไรตรงนี้เนี่ยหรือว่าตรงนี้มันตกได้วะ เราไปตกตรงแถวๆพุดีกว่าเขาเรียกว่าตกแบบเสพบรรยากาศนะครับ สักตรงนี้ เอ้ยไม่ขอเลยไปสักนิดนึงแล้วกันช่วงนี้มันเสียงพุมันดังมากเลย มาตอนนี้เราตั้งลำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่า เบ็ด Black Hole 300อันจะตกได้สักตัวไหมนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าตกกันแบบยาวๆนะฮะพี่ว่านะไม่น่าได้ว่ะ คือ1ใน50ล้านน่ะมันยังไม่ได้เลยอ่ะอันนี้1ใน60ล้านหรือไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้าสมมติตัวเกมเพิ่ม rate ให้กับกิจกรรมนี้ก็อาจจะตกได้ก็ได้นะ เอาวะเอาวะมาเป็นวงมาเป็นวง มาเป็นวงวงแค่นี้คือรู้เลยตัวไหน <laughs> White Eater ตัวนี้ได้บ่อยมากเลยอ่ะได้แบบรัวๆเลยทีจัดรู้สึกว่าโอกาสตัวนี้มันได้ค่อนข้างง่ายเนาะแต่1ใน60ล้านนี่มัน จะมีหวังจริงหรือเปล่าวะตอนนี้ก็ตกมา14ตัวแล้วนะครับส่วน luck ตอนนี้นะครับอยู่ที่494มันมี2อย่างเว้ยตกได้แต่ว่าแรง strength สู้ไม่ถึงกับตกไม่ได้เลยเพราะว่าโอกาสมันน้อยมากๆอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อยาวๆนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะอยู่ไม่นานพอดีว่าพี่ติดธุระก็เบ็ด300อันนี้พอจบก็คือจบเลยแล้วค่อยมาต่อคลิปหน้านะฮะแต่พี่รู้สึกเว้ยรู้สึกว่าต้องได้ สัมผัสได้เพราะว่าบรรยากาศเรียกว่าไงอะกิจกรรมมันอยู่แค่24ชั่วโมงใช่ไหมนับตั้งแต่เริ่มตอนนี้มันเหลือ12ชั่วโมงอะเกมมันน่าจะไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นมั้ง <laughs> แต่ว่าวงก็ออกบ่อยนะแบบวงในตัวละครดีๆมาแบบนี้ White Eater แน่นอนนั่นไง เรียบร้อยเกลือเลย แม่งมาโคตรถี่ <laughs> เจ้าดิสโก้ White Eater มาถี่เกินเอ้ยรอบนี้ไม่ใช่ว่าดิสโก้ Long Eater มาถี่แบบถี่มากๆเลยเอาวะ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 รอบนี้มีหวังเสียงมันไม่เหมือนไอตัว Long Eater เว้ย ทรงนี้คือใช่ใช่ใช่แน่นอนครับพยูน แต่พยูนน่ารักมากเลยอะชอบอะ ชอบแบบดีไซน์พยูนหน้ามันแบบ อุ๋ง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  อุ๋งอุ๋งมันเสียงแมวน้ำปะ ตัวที่2สำหรับเจ้ามานาตี้หรือพยูนนะฮะส่วนเจ้าดิสโก้นี่เยอะจัดๆเลยได้ร่างทองมาแล้ว1ตัวนะครับนี่แกเป็น rate 1ใน 3.5 ล้านไม่ใช่หรอทำไมออกรัวขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้เบ็ดเราก็เหลือ199อันนะครับมาเกือบครึ่งทางแล้วหรือว่าไปซื้อเพิ่มให้มันได้สัก500เดี๋ยวรู้สึกถ้าตก300มันดูน้อยไปปะอารมณ์แบบถ้าสมมติ300ออกนี่คือดวงดีจัดๆเลยของเจ้า Giant Nuke นะฮะพี่ตกมาแบบ 6-7 ชั่วโมงอะแล้วใช้มาเยอะมากๆ black hole นี่เกินพันแล้วยังไม่ได้เลยมีใครได้ลองคอมเมนต์อวดดิแบบเอ้ยพี่ครับผมได้เจ้า Giant Nuke กันนะพี่เห็นบางคนบอกว่าตกมาอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้เลยพี่เลเวลขึ้นจะพันแล้วมันได้ยากแหละมันได้ยาก ได้ปลาปลากระเป้าเยอะเยอะเยอะมากเลยดูดิผสมรัวๆเลย <laughs> เยอะจัดๆเลยนะเนี่ยไอตัวนี้ก็เยอะนะเจ้าปานิโมป่ะปาร์ตี้ clownfish clownfish นี่นีโม่ไหม เอ้ยเอ้ยทำไมดูยากๆเอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะใช่แน่ใช่แน่นอนใช่แน่นอนเอาวะ เลเวล881แล้วด้วย พี่ว่าใช่เว้ยเพราะว่ามันมีตัวเดียวที่ตกยากนะครับ วงดำๆด้วยโอ้โห เรียบร้อยนะครับก็เป็นเจ้า Sea Dragon นะครับเอ๊ะ ทำไมเป็น Sea Dragon วะจริงๆมันขึ้นเป็นปีงูหรือเปล่าแบบคนตกได้งูน้ำอะไรเงี้ย เอ๊ะหรือว่ามันเป็น dragon วะSea Dragon 1 ใน 60 ล้านนะครับไหนขอดูหน้าตาน้องสิหน้าตาน้อง อู้ อู้สวย สวยมากสวยมากโคตรสวยเลย แต่ว่า map มันมืดอะพอ map มันมืดมันก็ดูยากเนาะเอาวะตอนนี้เราเหลือเบ็ดทั้งหมด112อันนะครับแปลว่าเราใช้มาทั้งหมด188อันก็ได้เจ้า Sea Dragon มาแล้วนะครับชอบอะดีไซน์เท่แล้วตัวมันจมไปในน้ำอะเวลาถ่ายรูปมันสวยเว้ยเอาไงดีอะตอนนี้เราได้ครบทุกตัวใช่ไหม ไปต่อหรือหยุดเดี๋ยววะแต่ว่าเบ็ดก็เหลือ112อัน เอาไงดี เราไปเลยไหมหรือว่าตกต่อดีตกต่อก็ได้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ตกครบ300อันแล้วจบเลยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูได้นะครับว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่นะครับ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะอันนี้คือยากๆงี้คือใช่เลยใช่แน่นอนครับมาว่ะ ตัวที่2 Sea Dragon นะครับ1ใน60ล้านตัวที่2แล้วจริงๆมันก็ตกง่ายเนี่ยนึกว่าแบบจะตกยากกว่านี้อาจจะแบบเพราะว่าปรับ rate ป่ะกิจกรรมอยู่ไม่นานนะครับโอ้โหน้ำหนักอย่างเยอะ 1,815 กิโลตัวที่2น้ำหนักน้อยกว่าตัวแรกเว้ยตัวแรก 1,825 เอาเรื่องจัดๆเลยหรือว่าวันนี้มากับดวงวะหรือควรต่อเนี่ยเผื่อจะไป map คริสต์มาสแล้วก็แบบได้ครบทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้วันนี้นะครับพี่มีงานเลี้ยงปีใหม่ก็เลยอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปแล้วรีบกลับมาทำคลิปต่อ <laughs> ช่วงปีใหม่หยุดยาวนะฮะก็ทุกคนได้เที่ยวไหนบ้างอวดได้นะอวดคอมเมนต์มาได้ผมไปเที่ยวประเทศนี้ผมอยู่บ้านผมนั่งเล่นเกมตีกอล์ฟชักว่าวเอ้ยนอนนั่งเล่น RoV นั่งเล่น PUBG Free Fire ก็ลองคอมเมนต์อวดได้นะครับเมื่อกี้อย่าใส่ใจนะพี่พูดลอยๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะ37ตัวสุดท้ายครับผม มาอันสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห ดวงดีนะ เราเอามาแค่300อันเองอะ Black Hole ได้มา2ตัว สรุปก็คือกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไร New Year เนาะปีใหม่ได้ครบแล้วนะครับ นี่พอเราไม่ใส่เบ็ดจะเห็นนะฮะว่าตกได้เจ้าปลากระเป้า1ใน500ง่ายมากเลยแปลว่าเบ็ดเนี่ยเบ็ดมีผลกับการตกปลาเยอะมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปอยู่เกาะก่อนไหนดี เกาะคริสต์มาสไหมจำได้ว่าเกาะคริสต์มาสสว่างเนาะเกาะอื่นมันออกจะมืดๆนะครับเกาะคริสต์มาสนี่เป็นเกาะที่มีแสงสีเสียงเยอะที่สุดใช่ป่าวะ ใช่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 เกาะนี้สว่างเกาะนี้สว่าง เกาะอื่นแม่งมืดมืดมืดแบบไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันสวย เกาะคริสต์มาสนี่เหลือแบบหลายตัวมากเลยที่ยังไม่ตกเนาะ สงสัยคลิปหน้าพี่ว่าพี่ตกคริสต์มาสก่อนดีกว่าก็อดซิลล่าไม่ได้จับสักทีเนี่ยไม่ได้ไปตกก็อดซิลล่าเลยมัวแต่อยู่กับเกาะอื่นเกาะอื่นก็อดซิลล่านี่นานสุดละ มาเรามาสรุปนะครับว่าได้ตัวอะไรบ้างนะฮะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นเจ้าปลาปักกระเป้าสีเขียวเนาะ New Year Puffer Fish นะครับดูดิน่ารักมากใครเคยจับปลาปักกระเป้าไหมเวลาที่มันแบบว่าป้องกันตัวมันจะทำการดูดลมเนาะแล้วตัวมันก็จะพองขึ้นนะครับแต่จริงๆอะหนามมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะพี่เคยจับอยู่สมัยเด็กเลยไปชายหาดแล้วเจอถ้าจำไม่ผิด ตัวต่อไปตัวที่2ก็เป็นเจ้า ปลานีโม่ปะ Party Clownfish มันใช่นีโม่เหรอวะโอ้โห <laughs> มาเป็น diamond เลย ตัวละครนี้กลืนไปเลยพี่ว่าไม่สวยเว้ยจริงๆมันเปลี่ยนแค่สีปลาสีคนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ปะเนี่ยค่อยสวยหน่อยตัวใหญ่มากอะตัวใหญ่มากๆเลย ตัวใหญ่กว่าไอ้ Long Eater ที่เราได้กะตัวนั้นแม่งกระโปกมากเลยตัวเล็กอันนี้คือตัวที่2นะครับส่วนตัวที่3เป็นเจ้า Sleepy Party Puffer นะครับก็คือปลาปักกระเป้าแบบนอนหลับนะครับนกอ้วนนกอ้วนน่ารักอะน่ารักมากเลย ทำออกมาดีมาก ดีไซน์แบบโคตรน่ารักชอบชอบชอบพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบอะไรน่ารักน่ารัก แบบชีวิตประจำวันก็แบบพกอะไรน่ารักดูหนังก็ดูแนวน่ารักอนิเมะเงี้ยพี่ก็ดูแบบพวกเบอร์เซิร์กโบคุโนะปิโกะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แต่ละเรื่องแม่งโคตรแย่เลย เดี๋ยวขอรวมก่อนนะครับโอ้โหได้เยอะมากอะ diamond ได้มาเยอะมาก Party Manta Ray นะครับก็เป็นเจ้าปลากระเบนเนาะอันนี้คือเอาโมเดลจากเกาะอื่นแหละแล้วก็มาใส่หมวกทาสีเพิ่มแต่ปลาปักกระเป้านี่มันมีแค่เกาะเทศกาลบอกว่าทำไมรู้สึกจำไม่ค่อยได้เลยต่อไปตัวอะไรวะต่อไปเป็นตัว อันนี้ก็ได้เยอะเนี่ย ดูร่าง diamond เนี่ยน่าเกลียดอะพี่ว่าเกมนี้ทำน่าเกลียดแบบ อย่างน้อยถ้าเป็นแบบเกม Fisch อะ map Fisch ดิมันจะเป็นพวก buff ต่างๆเนาะตัวละครก็จะเปลี่ยนไปต่อไปก็ Disco Long Eater นะครับหรือว่า White Eater จากเกาะ Ancient Ocean เนาะเหมือนกันเป๊ะๆเลยแค่ว่าลดขนาดแล้วก็ใส่หมวกให้มันนะฮะไม่รู้ไปเพื่ออะไรโอกาส1ใน 3.5 ล้านนะครับดูดิหมวกคนโง่เลย ไปตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวรองสุดท้ายเนาะคือเจ้า มานาตี้หรือเจ้าพยูนนะครับ อันนี้พี่รวมเป็นโกแล้ว ไม่น่ารวมเลย พอรวมแล้วรู้สึกว่าสีไม่สวยเนาะ พอกลายเป็นสีทองแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้ อ่ะ ก็ตัวนี้1ใน 11.5 ล้านนะครับ แล้วตัวสุดท้ายคือเจ้า Sea Dragon นะครับ Sea Dragon 1ใน 60 ล้านนะครับ อันนี้เอาจริงก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ พี่ว่าสมมติถ้าเนี่ยแบบถือในทะเลอ่ะพี่ว่าสวยเว้ย มันดูแบบเป็นมังกรที่มุดน้ำแล้วก็ตัวโยกๆ เหมือนผลมังกรไอตอนฝั่งตะวันออกอ่ะ ประมาณนั้นเลย เท่ๆ ไหนมาลองขายปลาสิ โอ้โห 300เองอ่ะ น้อยมาก น้อยมาก ถ้าเป็นปาร์ตี้ก็10,000 11,000ใช่ไหม เป็น diamond 380,000อู้เฮ้ย สลิปปาร์ตี้อ่ะ ไอตัวปลากระเป้าปาร์ตี้แบบ diamond แพงนะ หลักล้านเลยอ่ะ แล้วได้มาเยอะมากด้วย ไหนขายสิ โอ้โห1.6 ล้าน 1.6 ล้าน 1.6 ล้าน 6 ล้าน 5 ล้าน 7เยอะจัดเลย เอาจริงก็ฟาร์มง่ายนะเนี่ย ถ้าสมมุติเป็นผู้เล่นใหม่มาฟาร์มนี้ก็น่าจะเร็วนะ ส่วนปลากระเบน179,000ไม่มีร่างโกนะครับ เอ้ยมีนี่หว่า มีร่างโกล้านหนึ่งล้านหนึ่งมี diamond ด้วย diamond 7.4 ล้าน <laughs> รวย รวยจัดจัดตกง่ายนะ ส่วนเจ้าดิสโก้ ดิสโก้แบบธรรมดาราคา1 ล้าน โอ้โห แบบโก10 ล้านอ่ะ ดิสโก้เองก็ตกไม่ยากนะ ตกง่ายตกง่าย ส่วนมานาตี้พยูนของพี่เป็นโกอ่ะ ไม่น่าผสมเลย ผสมแล้วไม่สวยด้วย อ่ะ เอาเป็นว่าผสมแล้วขายได้ทั้งหมด 32 ล้านนะครับ แบบโก ตัวสุดท้าย Sea Dragon นะครับ พี่มี 2 ตัวเดี๋ยวขอขายตัวเดียวแล้วกัน แล้วก็สะสมไว้ตัวหนึ่งเนาะ ก็น้ำหนัก 1,815.2 กิโลนะครับ ขายได้ราคา 21.35 M โอ้ แพงนะ แต่ว่าก็หายากเหมือนกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พิชิตด่านกิจกรรมครบทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ คลิปอาจจะลงช้าไป 1 วันนะครับ พอดีไม่ค่อยว่าง เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเคลียร์เกาะคริสต์มาสก่อนละกันนะครับ แล้วค่อยไปกอซิล่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย